สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Chao Doi เนาะ ท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้ผมก็มาซื้อข้าวนะท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้เราก็ใส่ยศข้าวขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้ผมก็มาซื้อข้าวเนาะ แล้วก็มากับน้องชาย น้องชายก็กลับแล้วนะท่านผู้ชม แล้วก็มาซ่อนรถด้วยท่านผู้ชม แล้วก็หยอดน้ำมันโซ่เนาะ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะวันนี้ท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่หมู่บ้านตอปลาเดนะ ไม่ใช่ว่าหมู่บ้านเรานะ หมู่บ้านนี้ก็ไม่ใช่เมืองเนาะ แต่มันก็ใกล้กับติดกับถนนใหญ่เนาะ มันก็เลยพอที่จะค้าขายได้ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหนัก ทางเข้าหมู่บ้านเขาก็ยังไม่ให้เข้านะ แต่วันนี้ผมสาซื้อข้าวเนาะท่านผู้ชม ซื้อเขาก็จะ เขาก็มาส่งให้เนาะ แล้วก็ไอ้ช่างเขาก็เดินขึ้นมาเนาะ เพราะว่าเราเดินเข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้เนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะ ซึ่งวันนี้ผมมาเอาข้าวสารเนาะ ผมนึกถึงตอนเด็กอะเนาะท่านผู้ชม ถ้าตอนเด็กตอนที่ยังไม่มีถนนเนาะ แล้วก็ตอนที่เราก็ แต่ก่อนเราก็มีมอเตอร์ไซค์เนาะ เราแบกแทบตายเนาะ แบกกลับบ้านเลยเนาะ แบกกลับมาก็ 4-5 ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านเนาะ ทุกวันนี้เราสบายแล้ว มีเวฟ 110 แบบมอเตอร์ไซค์ ส่วนมากคนที่ดอยเนาะ เขาก็จะใช้เวฟ 110 กันท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้สบายแล้ว ไม่ต้องแบกกลับเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ โอ้โห กว่าจะมาถึง กว่าจะกลับนี่เป็นวัน แต่เดี๋ยวนี้เป็นชั่วโมงเราก็ถึงแล้วเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้สบายไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ ซึ่งระหว่างทางกลับเนาะ เราก็จะผ่านไร่หมุนเวียนหมู่บ้านตอประเดเนาะท่านผู้ชมเห็นไหม ช่วงนี้ฝนก็ตกทั้งวันเนาะท่านผู้ชมเห็นไหม ข้าวก็เขียวขจีแล้วเนาะท่านผู้ชม สงสัยไร่นี้ข้าวคงก็จะดีน่าดูเนาะท่านผู้ชม เห็นไหม เขียวเลยท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้เรากลับมาก็ผ่านหมู่บ้านเกลคีเนาะ ซึ่งตอนนี้เราก็แวะมาเที่ยวร้านคนรู้จักเนาะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะ ซึ่งวันนี้เราก็แวะมาหายายคนรู้จักด้วยนะท่านผู้ชม ซึ่งหมู่บ้านเกลคีช่วงนี้เขาก็ตั้งด่านอยู่แต่ก็ไม่มีคนเฝ้าเนาะ แล้วก็หมู่บ้านนี้ใกล้ๆกับหมู่บ้านเราที่สุดเนาะ ก็จะมีอนามัยที่นี่เนาะ ที่บ้านเราไม่มีอนามัยนะ แต่หมู่บ้านนี้มีอนามัยเนาะ คนที่บ้านเราก็มาใช้บริการที่นี่นะท่านผู้ชม แล้วก็ทางนี้ก็จะไปอีหมู่ดอย อีกดอยหนึ่ง ดอยเลโพเดนะท่านผู้ชม หมู่บ้านนี้ก็จะมีราคาสองราคาเนาะ ส่วนราคานี้ก็เครื่องอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆเนาะ แล้วก็ร้านคนรู้จักที่ร้านนี้ก็จะขายของชำ ขายผลไม้ ขายข้าวอะไรต่างๆ ก็ประมาณนี้นะ เราก็เลยแวะมาหาเขาสักหน่อยหนึ่งเนาะ ซึ่งเมื่อกี้เราเดินทางมาเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยเนาะ แล้วก็หิวด้วยเนาะ เดี๋ยวแวะซื้อขนมเนาะ แล้วก็เราก็ซื้อนมเนาะ แล้วก็ขนมปังเนาะ วันนี้เราก็เจอคนบ้านเดียวกันเนาะ เจอพี่เขาด้วย ก็เลยบอกว่ากลับพร้อมๆกันเนาะ เมื่อกี้เขาแวะไปอนามัยเนาะท่านผู้ชม แวะไปอนามัย เดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่า เราหิวมากแล้วตอนเนี้ย ท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวผมขอกินขนมก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อนที่จะออกเดินทางกลับบ้านเนาะ ที่จริงไม่ยากไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ที่จริงไม่ยาก ท่านผู้ชมนะ เมื่อกี้เราก็กินขนมแล้วเนาะ กินขนมแล้วก็กินนมแล้วรู้สึกว่าสดชื่น แล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางต่อแล้วกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวเรากลับกันเลยไป ท่านผู้ชมนะ ซึ่งตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะท่านผู้ชม ตอนเรากลับนะ ดีนะเนี่ย ฝนไม่ตก เรากลับถึงสักพักหนึ่งปั๊บ กลับมาสักพักหนึ่งปั๊บ ฝนก็ตกเลยนะท่านผู้ชม ระหว่างที่ทางที่เรากลับนะ ไอ้ถุงข้าวสารถุงนี้เนาะ มันจะมัวแต่มันก็จะโหลดตลอดเวลาเลยท่านผู้ชม แต่ทุ่งนาเนี่ยไม่มีปัญหานะ ถ้าว่าทางที่เรากลับนี่ทุ่งนาไม่มีปัญหา ท่านผู้ชมนะ ซึ่งแต่ก่อนเนาะ ผมจำได้เนาะ เราไปซื้อข้าวนะ ตอนเราไม่มีมอเตอร์ไซค์เนาะ เราต้องแบกกลับประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนาะ กว่าจะไปแต่เช้ากลับมามืดเลย แต่เดี๋ยวนี้เนาะ ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงหนึ่งก็ถึงบ้านแล้วท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวสมัยเนี้ยเนาะ มันเทคโนโลยีมันทำให้เราสบายแล้ว ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ เนี่ยเราต้องแบกตายแหละ เดี๋ยวนี้เราสบายแล้ว ท่านผู้ชม คลิปนี้เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ